สวัสดีญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านธรรมสัญจรเวลานี้เรามาอยู่ถ้ำของพระโมคคัลลานะ ซึ่งพระอัครสาวกของพระพุทธเจ้าเบื้องซ้ายที่มีฤทธิ์เดชมากที่เหาะเหินเดินอากาศ ที่มีความสามารถมากอยากจะเล่าประวัติให้ญาติโยมท่านสาธุชนได้ฟังสักอย่างหนึ่ง พระโมคคัลลานะนี้เป็นพระที่ เป็นลูกชายของพราหมณ์เป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลนั้น เป็นคนที่มีความกตัญญูรู้พระคุณพ่อแม่จนไม่ไม่แต่งงานไม่อยากมีลูกมีอะไรจะดูแลพ่อแม่ไปจนตาย ในขณะเดียวกันพ่อแม่ก็มีความกังวลเป็นห่วงว่าเมื่อพวกเราตายแล้วเขาจะทำยังไง พ่อแม่ก็เลยตะเกียกตะกายหาภรรยามาให้ลูกชาย เมื่อหาภรรยามาให้ลูกชายแล้ว ความหวังดีกลายเป็นความหวังร้ายที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งในกับพ่อคุณพ่อคุณแม่ซึ่งตาบอดแล้วด้วย เสร็จแล้วเมื่อมาแต่งงานแต่งงานได้มาสักพักหนึ่งเวลาเธอโมคคัลลานะออกไปทำงาน เธอก็พยายามจะไปเอาสิ่งไหนสิ่งหนึ่งมาทำให้เกิดความสกปรกในบ้าน บอกว่าดูที่พี่เวลากลับจากทำงานดูที่พ่อแม่เอาอะไรมาเล่นเลอะเทอะทั้งบ้านทั้งหมดฉันกวาดทั้งวันทั้งคืน จากวันเป็นอาทิตย์จากอาทิตย์เป็นเดือนเธอก็ทำรกเองแบบนั้นพ่อแม่กลัวลูกจะทะเลาะกันก็ ไม่พูดอะไรก็อยู่เฉย ในที่สุด เธอบอกว่าเธอทนไม่ได้ให้เธออยู่กับพ่อแม่เธอไปฉันจะไปกลับไปบ้านเดิมของฉันแล้ว เนื่องจากตัวเองไม่เคยมีผู้หญิงมาเอาใจไม่เคยมีคนงามๆมาเอาใจแล้วก็หลงกับเขาแล้วทำยังไง แล้วก็มีพี่สาวอยู่อีกเมืองหนึ่งไกลมากติดต่อกันไม่ได้สมัยนั้น iPhone ไม่มี Samsung ไม่มีอะไรก็ไม่มีติดต่อก็ต้องเวลาถ้าจะไปบ้านน้องสาวหรือพี่สาวก็ต้องนั่งเกวียนผ่านไป ในที่สุดองค์นี้ ก็เมียเขาต้องการจะเลิกเขาไม่อยู่ด้วยแล้วก็ไม่อยากอยู่กับคนแก่ตาบอดบางที ไปเอาขี้ที่ไหนก็ไม่รู้มาวางไว้ใกล้ๆกับที่นั่งดูที่พ่อแม่ของเธอมานั่งเล่นขี้เหม็นหมดทั้งบ้านสุดท้ายฉันอยู่ไม่ได้และฉันต้องไป เมื่อฉันต้องไปบอกอย่าเลยถ้าอย่างนั้นให้พี่เนี่ยเอาพ่อแม่เนี่ยไปฝากไว้กับน้องสาวที่อยู่เมืองโน้น ไอ้น้องสาวที่อยู่เมืองโน้นก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยและไม่อยู่ที่หนตำบลใดแล้วก็ โมคคัลลานะก็อาสานำไป พอนำไปถึงป่า เขาลำเนาไพรแล้วก็ ตัวเองลงไปเองไปทำเสียงเป็นโจรมาปล้นพ่อแม่ยกมืออธิษฐานจิตคอยลูกวิ่งหนีพ่อแม่แก่แล้วพ่อแม่จะตายวันตายคืนอยู่แล้วให้ลูกวิ่งหนีที่ไหนได้เป็นลูกของตนเองที่ไปทำเสียงโจรในที่สุดลูกตนเองก็ฆ่าพ่อแม่ตัวเองตายในป่าดงดิบนั้นแล้วก็จูงวัวนั่งเกวียนกลับมาบ้านแล้วก็ไปบอกเมียว่า ได้ส่งพ่อแม่ไปถึงบ้านแล้วก็กลับไป ในที่สุดพระโมคคัลลานะก็มีความทุกข์ร้อนใจนึกถึงอดีตที่พ่อแม่เคยสั่งสอนนึกถึงที่พ่อแม่เคยป้อนข้าวป้อนนมซื้อเสื้อผ้าซื้อกางเกงให้พอวัน สงกรานต์ปีใหม่พ่อแม่ <coughs> ซื้อเสื้อให้ลูกแล้วก็อธิบายให้ลูกฟังเรื่องของความรัก ความรักไหนๆก็ไม่มีรักใหญ่เท่ากับพ่อแม่รักลูกแม่ก็สอนฝังจิตมาแต่เด็กอีนางนี่มาที่หลังสามารถคุมได้หมดในที่สุดตัวเองก็ฆ่าพ่อแม่ในที่สุด กลับเกิดมาอีกชาติหนึ่งแล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์เดชมากอยู่มาวันหนึ่ง เศษกรรมทั้งหลายมันก็ตามมาทันแล้วในเจดีย์นั้น มีรูเล็กมากเท่ากับเม็ดข้าวสารอยู่ข้างบน โจรมารุมห้าร้อยคนจะมาจับทุบตีพระองค์นี้ก็ทุบตีไม่ได้ท่านก็เหาะออกที่ปลายปล่องรูข้างบนนั้น เสร็จแล้วในที่สุด นึกถึงอดีตกรรมของตนเองที่ทำกับพ่อแม่ไว้แล้วก็ลงมาถูกโจรทุบจนละเอียดหมด ไล่ทุบลงไปพื้นบนนี้แล้วก็เอาหินทุบจนกระดูกแหลกลานหมด จนแหลกลานหมดทั้งตัวในที่สุดคืนวันนั้นก็ตัวเองเป็นพระมีฤทธิ์อธิษฐานจิตประสานร่างกายให้เป็นองค์ดังเดิมเสร็จแล้วก็เหาะขึ้นไปนิพพานบนอากาศเป็นพระโมคคัลลานะอันนี้ถ้ำของท่านที่ท่านลงมาปฏิบัติเพื่อดูแลพระพุทธเจ้า ที่มีเอ่อ เป็นอัครสาวกเบื้องซ้ายเวลาพระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จไปงานทิศหนตำบลใด แล้วท่านเสด็จลงมาพระโมคคัลลานะก็จะออกไปรับประตูตรงนั้นส่วนถ้ำนู้นก็เป็นถ้ำพระสารีบุตรเมื่อเสด็จ พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จลงมาท่านก็ออกมารับพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านจะเสด็จไปไหนก็มีพระติดตามไปดูแลอย่างใกล้ชิดดูแลอุปถัมภ์อุปถากพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะฉะนั้น อัครสาวกองค์ซ้ายเบื้องเบื้องซ้ายองค์นี้ชื่อว่าพระโมคคัลลานะ มีบ้านอยู่ที่เมืองนาลันทานี่เองไม่ได้อยู่ที่อื่น ที่เราจะไปในวันที่เราจะเดินทางต่อไปหลังจากทานข้าวเสร็จแล้วหลวงพ่อจะที่ชี้บอกอยู่ทางขวามือที่มองไปเห็นยอดตาลแล้วก็มองเห็นเหมือนเสาอโศกอยู่สองสามต้นตรงนั้นให้ลูกยกมือไหว้ไปเลยก่อนที่จะยกมือไหว้ให้ดูข้างๆก่อนถ้าเป็นควายก็ให้ยกมือสูงๆหน่อย ถ้าไปไหว้ต่ำๆก็โดนควายที่กินหญ้าอยู่ตรงนั้นแล้วอธิษฐานจิตอ้ออัครสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเหลือเกินดิฉันชื่อนี้นามสกุลนี้เดินทางมาจากประเทศไทยได้มาไปกราบนมัสการที่ถ้ำของท่านแล้วทั้งสององค์ แล้วก็ขอบุญกุศลบารมีให้ ดิฉันได้มีดวงตาเห็นธรรมก็พ้นจากทุกข์ในที่สุดแล้วก็ญาติโยมลูกศิษย์ก็อธิษฐานด้วยกันไปว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าแต่พระอัครสาวก
ข้าแต่พระอัครสาวก
ทั้งเบื้องขวาและเบื้องซ้าย
ทั้งเบื้องขวาและเบื้องซ้าย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มากราบนมัสการ
ได้มากราบนมัสการ
ยังถ้ำของท่าน
ยังถ้ำของท่าน
ทั้งสองพระองค์
ทั้งสองพระองค์
รู้สึกว่าเป็นปิติ
รู้สึกว่าเป็นปิติ
มีศรัทธาเลื่อมใส
มีศรัทธาเลื่อมใส
มีใจใสสะอาด
มีใจใสสะอาด
ขอน้อมกราบพระคุณท่าน
ขอน้อมกราบพระคุณท่าน
บุญใดที่ท่านได้อุปถากพระศาสดา
บุญใดที่ท่านได้อุปถากพระศาสดา
ขอให้บุญนั้น
ขอให้บุญนั้น
ให้ท่านได้แผ่เมตตาให้ลูกๆทุกคนด้วย
ให้ท่านได้แผ่เมตตาให้ลูกๆทุกคนด้วย
ลูกๆทุกคนขออธิษฐานจิตว่า
ลูกๆทุกคนขออธิษฐานจิตว่า
จะตั้งใจปฏิบัติธรรม
จะตั้งใจปฏิบัติธรรม
สร้างบารมีธรรม
สร้างบารมีธรรม
ให้เกิดให้มีขึ้นในดวงจิต
ให้เกิดให้มีขึ้นในดวงจิต
เกิดชาติไหนภพไหน
เกิดชาติไหนภพไหน
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้พบพระพุทธศาสนา
ได้พบพระพุทธศาสนา
แล้วได้กราบท่านองค์จริงๆ
และได้กราบท่านจริงๆ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้มากราบรอยบาทของพระสารีบุตรและโมคคัลลานะ
ได้มากราบรอยบาทของพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ
ขอให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ได้อุปถัมภ์อุปถาก
ได้อุปถัมภ์อุปถาก
พระพุทธศาสนา
พระพุทธศาสนา
ได้ทำบุญให้ทาน
ได้ทำบุญให้ทาน
สะสมบารมี
สะสมบารมี
ให้ชีวิตทุกๆภพชาติ
ให้ชีวิตทุกๆภพชาติ
มีอายุมั่นขวัญยืน
มีอายุมั่นขวัญยืน
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ
นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด
นึกสิ่งใดป
ขอให้สิ่งนั้น จงสำเร็จ จงสำเร็จ จงสำเร็จทุกประการเทอญ สาธุ